สวัสดีครับผม สวัสดีนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มีงาน buzzbait มาแนะนำนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ เป็นใบพัดใบเดี่ยวนะครับนี่ ครับ เผื่อมีนานาท่านใดสนใจนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวจะมาอธิบายรายละเอียดทีหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็น body สิบห้ากรัมนะครับ สิบห้ากรัม นี่ครับ สิบห้ากรัม แกนลวดจะเป็น หนึ่งจุดสี่ นะครับ ใบพัดสแตนเลสนะฮะ ก็ประกอบอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ กรัมครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นงานชะโดงานปลาช่อนนะฮะ งานเขื่อน งานอ่างเก็บน้ำ งาน คลองได้หมดนะครับเนี่ยสำหรับ ชะโดเขี้ยวๆนะฮะ นี่ นี่ครับ ตัวลวดนี่ หนึ่งจุดสี่ ครับ นี่ครับ ม้วนแล้วก็นี่ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ไม่โฟกัส นี่ครับ แกน หนึ่งจุดสี่ นะครับ นี่ ไม่ต้องห่วงครับ งัดสบาย นี่ครับ สีก็จะมีสีส้ม แล้วก็สีเขียว สีน้ำเงินเนี่ย สีเขียว นี่ฮะ นี่ มันก็จะมีลวดลายหน่อยเนี้ย นี่ตัวนี้จะเป็น มีลวดลายอย่างนี้ครับ นี่ครับ น้ำหนักดีครับ ผมบอกได้เลย น้ำหนักดีตีไกลครับ แล้วก็เสียงก็เล้าๆกันเลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับงานชะโดนะครับ นี่ก็จะเป็นใบพัดเดี่ยว นี่ใบพัดใหญ่ครับ นี่ครับ จะมีใบพัดคู่ ใบพัดเดียว นี่ครับ จัดให้ได้หมดนะครับ นี่ครับ นี่ ผมมีราคาส่งให้นะครับ แบบนี้ผมก็รับทำนะครับ แบบนี้ ผมมีราคาส่งถูกใจนะนะแน่นอนครับ ราคาเบาๆสบายเลยครับ ลงร้านนี่สบายเลย กำไรงามๆเลยผมบอกไว้ก่อน นี่ครับ กำไร โอ้โห หาที่ไหนไม่ได้นะครับ กำไรแบบนี้ ทักมาสอบถามกันก่อนได้นะครับ เผื่อสนใจครับ นี่ครับ นี่ก็จะแพ็คใส่กล่องส่งทางร้านอุปกรณ์ตกปลานะครับ นี่ครับ นี่ฮะ อันนี้จะเป็นใบพัดคู่ ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวไปชม action กันนะครับผม